สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับชีวิตของมือที่สามหรือว่าแอปแบลของเรา ว่าชีวิตของใครจะมีความสุขนะคะ มากกว่ากันในรูปแบบไหน กับหัวข้อที่ว่า ชีวิตของคุณเป็นดั่งหงส์ส่วนมือที่สามนะคะ จะต้องปลง หรือว่าแอปแบลนะคะ จะต้องปลง เพราะว่าจะต้องเจอกับวิบากกรรมอย่างไร เดี๋ยวเราดูกันนะ ส่งมาพลังงานของคุณนะคะ รักสามเศร้าเราสองสามคน ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Aries ราศีเมษธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ลิบราศีตุลธาตุลมนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันก่อนตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี สิบห้า ยี่สิบห้า แปด สิบหก หนึ่ง เจ็ด สอง และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าไพ่จะออกมาอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณยังมีความรู้สึก หรือว่าคิดอย่างไรกับมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณถูกแย่งชิงไป ยังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าคนรักเก่าอยู่หรือเปล่า เรามาดูกันความรู้สึกความนึกคิดของคุณที่มีต่อ <laughs> มือที่สามและคนรักเก่าของคุณ The Devil เลยใช่ไหมนะคะ ก็หมกมุ่นนะคะ แทบจะแบบเรียกว่าคือคนเราอ่ะมันก็ต้องมีโกรธบ้างโมโหบ้างนะ ที่มาทำลายครอบครัวนะคะ ที่เหมือนกับว่าคุณยังมีในเรื่องของความรู้สึกที่ยังไม่ปล่อยวางนะ จากแอปแบลจากคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะ ที่แอปแบลทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณแตกแยกแตกร้าว แย่งชิงคนรักของคุณไป คือมันอยู่ภายในใจลึกๆอ่ะนะ ถ้าถามว่าคุณจะอาฆาตพยาบาทจงเกลียดจงชังเขาได้ไหม คือเขาสองคนก็ไปไหนต่อไหนกันแล้วนะคะ ไปสร้างครอบครัว ไปสร้างวิมานรักรังใหม่แล้วนะคะ คือมันก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมชะตากรรมของเขาสองคนแหละ ส่วนตัวของคุณเนี่ย คุณก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ คุณจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสแค่ไหน คุณจะเจอวิบากกรรมอะไร นะ คุณก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะหน้าไพ่ออกมาเป็น The Devil สี่คทา ในความที่ตัวของคุณเนี่ยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัว หรือว่าเป็นครอบครัวกับคู่รักคนรักของคุณ คุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า แอปเบลเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำลายชีวิตครอบครัวของคุณ ทำให้คุณตกระกำลำบาก ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย ทำให้คุณจะต้องดิ้นรนนะ หาเงินหาทอง อ่า มาเลี้ยงลูกมาเลี้ยงครอบครัวเพียงลำพัง อนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกบ้างนะคะ เหมือนเขาไปมีความสุขกันสองคนน่ะ แล้วก็ทิ้งให้คุณจมอยู่กับความทุกข์เพียงคนเดียว <coughs> คุณยังเครียดอยู่ คุณยังกลัวอยู่ นะ คุณยังไม่รู้นะคะ เป้าหมายของตัวเอง แต่เชื่อว่า ความที่ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทน คุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้มีความสุขได้ กำลังที่จะมีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณในเรื่องของการงาน และการเงินนะคะ ไพ่ออกมาปลอบใจคุณอ่ะ คือทุกคนก็มีความโกรธ มีความเกลียด มีความอาฆาต มีความชิงชังแหละนะคะ ที่จะต้องมาตกระกำลำบาก นะคะ คือแบบเหมือนเขาสองคนไปมีความสุขกันอ่ะ แต่ตัวของคุณต้องลำบาก ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องแบกรับภาระ โดยเฉพาะ ใครที่แบบมีลูกด้วยกันเนี่ย คือ อ่า ลูกอยู่กับเรานะคะ แล้วเราก็ต้องเลี้ยงดู ลูกนะคะ แล้วก็ไม่รู้อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันก็เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหา เอ่อ การทำมาหากิน สภาวะเศรษฐกิจสังคมเอ่ย เพื่อนบุคคลรอบข้างนะ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในสังคม มันก็ทำให้ตัวของคุณอาจจะเหนื่อย อาจจะท้อบ้าง แต่เชื่อว่า คุณสามารถผ่านไปได้ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อ คนที่คุณรักนะคะ ลูกหรือว่าครอบครัวนะคะ อาจจะมีโอกาสที่แบบ เออ เรายังสวยยังหล่อ เรายังหน้าตาดี เราอาจจะมีคนที่ อ่า เป็นคู่ของเราเข้ามาช่วยเหลือเรานะ ในช่วงเวลาที่เราลำบากก็ได้ คนนี้อาจจะไม่ช่วย ไม่ใช่คู่ของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงเวลาที่คุณเนี่ย เจอชะตากรรมวิบากกรรม หรือว่าเจอความทุกข์ใจเจอความเครียด ชีวิตเขาสองคนเป็นยังไง ขอส่องหน่อยนะคะ สิบใบ The Sun เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปรู้สึก <laughs> อิจฉาหรือว่าเกลียดเขาว่าเขารักกัน เขาจะอยู่ดีมีความสุขแต่นะคะ ก็มีในเรื่องของการที่เขาสองคนก็พยายามกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไว้อะเต็มที่อะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกัน มันก็เป็นรักแรกแหละนะที่เจอกันครั้งแรกๆนะคะ ก็สามารถที่จะถ้าแบบลำบากในเรื่องการเงินก็กัดก้อนเกลือกันกินได้ เพราะว่ามันเป็นความรักครั้งใหม่ นะมันก็ต้องฝ่าฟันกันไป นะคะ แล้วก็เหมือนกับมีความหวังว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะ ดูแล หรือว่าทำให้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาไปได้ เหมือนเขาสองคนเนี่ย เหมือนชีวิตมีความสุขนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้อาจจะ มีการกินการอยู่กันเหมือนกับ เรียกว่าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย นะคะ อิ่มเอมเกษมสำราญกันไป แต่พอเหมือนกับว่าอยู่กินกันไปสักระยะหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ ความรักที่ ไม่ได้เป็นอย่างที่พูด เอ่อ อย่างเช่น คนของคุณอาจจะสัญญากับแบลนะคะว่าจะดูแล นะคะ จะเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดี จะให้เงินเดือน จะช่วยเหลือ จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ ในสิ่งที่แบลต้องการนะ ให้เงินให้ทองเปย์ นะ แล้วก็ช่วยเหลือ support ทุกอย่าง แต่พออยู่กินกันไปแล้วทำไมกินอยู่กันอย่างประหยัด นะคะ เหมือน คนรักเก่าของคุณเนี่ยประมาณที่รายได้ที่หาได้มา มันเหมือนกับว่าไม่ได้เพียงพอต่อการใช้จ่ายของแบลเลย นะ แบลก็มีความรู้สึกว่า อ่า สัญญากับฉันไว้ ว่าจะให้ฉันมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ว่าจะให้กินดีอยู่ดีมีความสุขนะ ซื้อเสื้อผ้าแต่งตัว หรือว่าเข้าร้านเสริมสวยอะไรประมาณเนี้ยนะ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใจของแบลต้องการนะคะ แบลก็ต้องเหมือนกับคือ เอ่อ ต้องนะเหมือนพูดหรือว่าบอกคนรักของคุณคือแบบดุหรือว่าด่า หรือว่าออกคำสั่ง จนทำให้คนของคุณเนี่ย เริ่มมีความรู้สึกว่า โอ้ยมันไม่ใช่ความรักแล้วเนี่ย หวังผลประโยชน์จากฉันหรือเปล่าเนี่ย ที่มาอยู่กินกับฉัน ที่แต่งงานกับฉันไหนเธอก็บอกว่าเธอมีอาชีพการงานมีฐานะร่ำรวยไง แล้วเธอมาหวังเรื่องของรายได้ของฉันได้ยังไง คือ ต่างคนก็ต่างช่วยกันหา แล้วก็ซื้อกินซื้อใช้กันไปสิ ไม่ใช่มาหวังพึ่งพาฉันอย่างเดียวอารมณ์นี้นะคะ เหมือน เหมือนแบลหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองอะ คือต้องการที่จะกอบโกยจากคนรักของคุณนะ แต่คนรักของคุณคือแบบเหมือนเพิ่งมารู้ความจริงว่า โอ้ นะคะ แบลเนี่ยคือเรียกว่าเหมือนเห็นแก่ตัวนะ แบลไม่ได้รักเขาเพราะว่า ความรักแต่แบลรักเขาเพราะว่าอยากได้เงิน นะของคนรักของคุณอารมณ์นี้เลยเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังเพราะว่าแบลสั่งนั่นสั่งนี่อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้เงินเดือนไปไหนหมดอะไรเงี้ยแบล คือ เหมือนกับออกคำสั่งกับคนรักของคุณนะทุกวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระหว่างชีวิตของคุณนะกับชีวิตของแบลและคนรักของคุณเนี่ย ชีวิตของใคร ที่จะมองว่าเป็นดั่งหงส์นะเออแล้วชีวิตของเขาสองคนเนี่ย เป็นเหมือนจะต้องปลง กับการที่เลือกกันนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นของคุณ ฝั่งขวาจะเป็นของเขาสองคน เรามาอ่านชีวิตของคุณก่อนนะคะชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะคุณเป็นคนเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะมีน้ำติมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะคะแม้คุณจะประสบพบเจอปัญหาความทุกข์ความลำบากนะคะปัญหาเล็กน้อยปัญหาสังคมบุคคลรอบข้าง แต่คุณก็สามารถที่จะโดดเด่นโด่งดังหรือว่าประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งมีชื่อเสียงได้คุณสามารถหาความสุขใส่ตัวเองได้คุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีคุณมีอาชีพการงานที่มั่นคงนะคะและคุณก็ยังมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บที่จะไปช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันผู้อื่นนะคะคุณไม่ได้สนใจว่าใครจะมองคุณยังไงคุณทำธุรกิจการงานนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชีวิตของคุณ นะจะมีความสุขในอนาคตข้างหน้าคือวางแผนในเรื่องของการงานมีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดจะทำอาชีพอะไรก็ได้นะคะจะเหมือนกับตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าประสบปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็คือเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามี สิ่งดีๆเข้ามามอบโอกาสให้เสมอนะคะชีวิตของคุณเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ซื่อตรงเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามนะคะแล้วก็มีบุญเก่าหนุนนำนะคะแม้ว่าคุณจะมีภาระในเรื่องของความรับผิดชอบครอบครัวต่างๆนะคะก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทน นะคะวางแผนชีวิตการงานเป็นอย่างดีเป็นคนที่ได้รับความรักได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้คนสังคมรอบข้างด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นนะในการที่แบบเหมือนเป็นคนที่มีความรู้นะมีความเก่งนะคะหลายๆด้านหรือว่าเป็นคนที่รอบรู้เรียนรู้ช่างจดช่างจำนะคะเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาจึงทำให้คุณสามารถที่เอาตัวรอดได้นะทุกสถานการณ์ นะคะเป็นคนที่เก่งอ่ะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเพียรพยายามอดทนเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่มีในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณนะคะแม้ตัวของคุณจะต้องเดินลำพังโดดเดี่ยวเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคุณอาจจะมีคนที่ชอบคนที่สนใจอยู่ในใจ หรือว่าคุณอาจจะเหมือนผิดหวังในเรื่องความรักก็ตามแต่ คุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งก็จะมีคนเห็นคุณค่าในตัวของคุณนะคะ หรือว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะได้พบเจอคนดีๆ เจอความรักที่ดีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีพรหมลิขิตจัดสรรให้คุณเนี่ยได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณแน่ๆนะ คุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะคุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับตัวของคุณเนี่ยคือแบบพยายามที่จะพัฒนาตัวเอง พยายามที่จะทำมาหากิน พยายามที่จะเหมือนกับว่า สร้างความมั่นคงกับตัวเองนะคะ แม้ชีวิตจะดูเหมือนกับมีความยากมีความลำบาก นะ มีในเรื่องของการที่จะต้องฝ่าฟันอดทน ดิ้นรน หรือว่าเรียนรู้ หรือว่าเป็นผู้นำของครอบครัว หรือว่าคือทำหลายสิ่งหลายอย่างอะนะคะ ที่มันเกินอายุเกิน ในเรื่องของการที่ตัวของคุณคือแบบอาจจะอายุไม่มากนัก แต่คุณก็ต้องมา เอ่อมีในเรื่องของการที่มีลักษณะของการที่แสดงออกถึงการเป็นผู้นำหัวหน้าครอบครัวทำธุรกิจการงานหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อคนที่คุณรักนะคะ ลงทุนทำหลายอย่างเลยเหนื่อยลำบากอะตลอดระยะเวลาที่อยู่เพียงลำพังอยู่คนเดียวนะคะ ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง นะ แล้วก็มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณเหมือนกับสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ แต่ตอนนี้ก็มองว่าคุณคือแบบอาจจะไม่ได้สนใจอะไร นอกจากการทำมาหากิน นอก นอกจากการสร้างรายได้ หรือว่าการดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเหมือนกับเข้าใจว่าอ่ะคุณหยุดแล้วคุณพอแล้วคุณไม่ได้สนใจการที่จะมีความรักกับใคร หรือว่าถ้าหากมีใครมาสนใจมารักคุณมาชอบคุณ คุณก็พร้อมจะเปิดโอกาส แต่ตอนนี้ขอเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง ขอพักผ่อนขอหยุดนะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองขอพักเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มต้นลุกขึ้นมาสู้ใหม่ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ มองว่าคุณต้องการรับความสงบสุขนะ ต้องการใช้ชีวิตที่มันสงบสุข ณ ตอนนี้เวลานี้ไม่ได้ต้องการความรัก หรือว่าไม่ได้ต้องการให้ใครมาช่วยเหลือคุณนะคะ เรามาดูกัน ชีวิตของเขาสองคนนะคะ ที่จะต้องปรงแบ๊วกับคนรักของคุณ มีการติดต่อนะคะ หรือว่ามีการพัฒนา ในเรื่องของ อาชีพการงานหรือว่าสิ่งที่เขาทำหรือว่าเหมือนกับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เขาสองคน ทำร่วมกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นงานหรือว่าอาชีพนะที่เขาเหมือนไปทำแล้วมันผิดกฎหมายหรือว่ามันไม่ถูก อ่ามันไม่ถูกกฎหมายเงี้ยนะแล้วก็มีคนติดต่อมาพูดมาบอกเขาว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำธุรกิจการงานที่เขาทำจากที่เคยมีชื่อเสียงหรือว่าประสบความสำเร็จจากที่ได้รับคำชื่นชมหรือว่านับหน้าถือตาตอนนี้เวลานี้อีกสามเดือนข้างหน้า นะหรือว่าอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ที่เขาสองคนเนี่ยจะถูกเปิดโปงแล้วนะธุรกิจการงานหรือว่าอาชีพการงานที่เขาทำเนี่ยจะถูกเปิดโปงแล้วหรือว่าไม่สามารถที่จะทำต่อไปได้เลยแล้วนะคะเพราะว่าเขา เหมือนกับโดน โดนเหมือนกับเรียกว่า โดนตรวจสอบนะคะโดนจับผิดหรือว่าโดนจับได้ว่า อาชีพการงานหรือว่าสิ่งที่เขาทำพฤติกรรมที่เขาทำชีวิตที่เขาอยู่นะตอนนี้เวลานี้มีผู้คนรู้แล้วนะว่า เขาทำผิดศีลธรรม เขาทำผิดกฎหมาย นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจการงานนี้ต่อไปได้นะคะก็จะมีผลในเรื่องของรายได้ของเขานะคะ และ แบลนะคะ กับสิ่งที่เขาจะต้องปลงก็จะเป็นในเรื่องของการที่เป้าหมายในชีวิตของเขาความสุขที่เขาคาดหวังไว้นะคะ ที่เขาเหมือนกับอยากจะ มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะให้เหมือน หลุดพ้นวิบากกรรมชะตากรรมอะนะคะ แล้วก็มีผู้คนเพื่อนๆสังคม ที่มีเรื่องของการรับรู้เรื่องราวของคนในครอบครัวของเขาด้วยว่าตอนนี้เวลานี้ มันถึงเวลาที่เขาสองคนจะต้องยุติ ธุรกิจการงานยุติอาชีพหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยทำแล้วมันสร้างรายได้หลายๆช่องทางให้กับเขาแล้ว เหมือนถูกปิดกั้น นะคะในเรื่องของธุรกิจการงานที่เขาไปร่วมลงทุนนะหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะรายได้ที่ทำเนี่ย เหมือนเคยสร้างรายได้กับเขา ตอนนี้จะถูกปิดแล้วนะเหมือนวิบากกรรมทำงานแล้วนะคะเริ่มต้นที่ในเรื่องของรายได้เริ่มต้นที่ในเรื่องของความสุขของคนในครอบครัว และสิ่งที่เขาสองคนจะต้องปลงมีการ สถานการณ์เหตุขึ้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วความเครียด นะคะความกดดัน คือเหมือนมีใครบางคนที่รับรู้เรื่องราวสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วทำให้กระทบกระเทือนนะต่อสมองต่อจิตใจต่อความรู้สึกแล้วก็เกิดความเครียดนะกินไม่ได้นอนไม่หลับกับธุรกิจการงานที่กำลังจะเจ๊ง นะกำลังจะพังพินาศเหมือนเพิ่งลงทุนไปเลยอ่ะ เหมือนเพิ่งลงแรงลงทุนไปแล้วนะคะก็พังทลายลงถูกคดโกงนะถูกหักหลังถูกทรยศนะจากเพื่อนจากสังคมที่ร่วมลงทุนไปหรือว่าอาจจะถูกกู้ยืมเงิน หรือว่าถูกยืมเงินไปแล้วนะคะไม่ใช้คืนไปทวงถามแล้วไม่ไม่ให้คืนนะไม่ได้คืนนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจอนะคะเป็นธุรกิจการงานการเงินที่เขาไปร่วมลงทุนแล้วมันเจ๊งมันพัง นะคะไม่ได้เงินคืน คนนั้นน่ะนะคะ มันหนีไปแล้วมันปิดกิจการแล้วก็หนีเอา ส่วนที่เหลือไปคนเดียวและชีวิตของเขาสองคนก็เจอวิบากกรรมในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของการเงิน แม้เขาจะพยายามที่จะเหมือน ทำธุรกิจการงานหรือว่าเริ่มต้นลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอความช่วยเหลือหรือว่าขอความเห็นอกเห็นใจหรือว่ามองถึงในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ตอนนี้ก็อาจจะไม่เหลือแล้ว แม้กระทั่งอาชีพการงานที่ทำ นะก็อาจจะต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าตกงาน หรือว่าไปทำสิ่งอื่นนะคะ แล้วก็มองว่าแบลกับคนในครอบครัวเนี่ยคืออาจจะไม่มีโอกาสนะคะหรือว่าธุรกิจที่ทำเนี่ยมัน มันพังแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับไปทำสิ่งเดิมได้อีกแล้วนะคะ เหมือนเรียกว่าถูกฟ้องร้องหรือว่าถูก ฟ้องล้มละลายนะคะ ครอบครัวหรือว่าความสุขที่เคยมีอยู่ หรือว่าความรักที่มี อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ที่เหมือนกับว่าอาจที่จะ ไม่ได้อยากอยู่กับแบลแล้วนะคะ เหมือนจะตัดสินใจ เดินหนีออกไปจากชีวิตครอบครัวของแบลแล้ว แบลอาจจะต้องอยู่คนเดียว แบลอาจจะต้องเหมือนกับทนทุกข์ทรมาน เจ็บปวดแสนสาหัส กับนะสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น นะแม้แม้แบลจะเหมือนกับว่ามีภาพลักษณ์ที่ดูเป็นคนรวยเป็นคนสวย เป็นคนมีธุรกิจการงานร่ำรวย แต่แบลอาจจะไม่เหลืออะไรในอนาคตอันใกล้นี้ นี่คือสิ่งที่ชีวิตแบล กับคนรักเก่าของคุณกำลังจะเผชิญอยู่นะ ฉะนั้นชีวิตของคุณน่าที่จะมีความสุขมากกว่าหรือว่าปรงนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากกว่าเขาสองคน คือเขาสองคนต้องระหกระเหินเร่ร่อนน่ะ เหมือนจะต้องหนีชะตากรรมจะต้องหนีในเรื่องของอ่าหนี้สินหรือว่าจะต้องหนีในเรื่องของคดีความบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถูกทวงถามอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ เหมือนต้องเดินทางจากกันแล้ว หรือว่าเหมือนครอบครัวแตกแยกแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาสองคน ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ